ที่รักอยากลองแลกไหม ผัวถามฉันต่อหน้าเพื่อนของเขาและเมียของเขา ฉันเขินมาก ไม่รู้มาก่อนว่าผัวจะถามฉันต่อหน้าเพื่อนของเขาแบบนั้น และเพื่อนของผัวถามฉันมาว่า ว่าไงล่ะ จะลองแลกผัวสักครั้งไหม เมียของเพื่อนก็ยืนยิ้มรอคำตอบจากฉัน ผัวของฉันเคยบอกฉันว่า เพื่อนและเมียของเขาคู่นี้ เป็นคนชอบสไตล์แบบนี้อยู่แล้ว พวกเขาเลยไม่ค่อยเขินอายแบบฉันในตอนนี้ นี่เป็นครั้งแรกที่ผัวฉันอยากลองให้ฉันแลกกับเมียของเพื่อนเขา ตอนนั้นฉันเขินอายมาก ฉันเลยกระซิบข้างหูผัวฉันเบาๆว่า พี่ น้องขอกลับไปคิดดูก่อนนะ น้องอายเพื่อนพี่จัง พี่ก็ถามน้องตรงๆแบบนั้นต่อหน้าพวกเขาได้ไง น้องเขินอายมากเลย งั้นก็ได้ ตามใจน้องละกัน จากนั้น ฉันก็ขอตัวทำเป็นว่าจะไปเข้าห้องน้ำ เพื่อที่จะให้ตัวฉันหลุดออกจากตรงนั้น ฉันไปคิดดูว่าทำไมผัวของฉันอยากให้ฉันแลกขนาดนี้ ทั้งๆที่ฉันเองสวยกว่าเมียของเพื่อนเขาตั้งเยอะ แถมหุ่นดีสูงกว่าเมียของเพื่อนเขาอีก ฉันไม่เข้าใจผัวของฉันจริงๆ และตอนที่กลับบ้าน และฉันกับผัวก็ทำแบบนั้นด้วยกัน ผัวของฉันก็ถามฉันอยู่อย่างนั้น ตอนที่แบบนั้นด้วยกัน น้องจ๊ะ ลองไหมแค่ครั้งเดียว ถ้าน้องตกลง พี่จะตามใจน้องทุกอย่าง ฉันเลยถามผัวไปว่า ทำไมพี่ถึงอยากลองแบบนั้นล่ะ ไม่รักน้องแล้วหรอ ไม่ใช่แบบนั้น พี่ก็รักน้องเหมือนเดิมนั้นแหละ คุยไปคุยมา ฉันก็ยอมตอบตกลง ฉันบอกผัวฉันว่า ครั้งเดียวพอนะ ถ้ามีครั้งที่สองน้องไม่เอาพี่แล้ว จ้ะ เมียพี่ รักที่สุดเลย วันถัดมา ผัวของฉันก็ได้พาเพื่อนกับเมียของเขามาที่บ้าน ซึ่งฉันตอนนั้นก็กำลังทำกับข้าวอยู่พอดี ฉันไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ เราเพิ่งคุยกันเมื่อวาน แต่วันนี้ผัวฉันก็พาเพื่อนมาเลย ในใจของฉันลึกๆแล้ว ฉันไม่อยากลองแลกแบบนั้นเลย เป็นเพราะว่าฉันไม่อยากให้คนอื่นที่ไม่ใช่ผัวของตัวเองมาทำแบบนั้นกับฉัน แต่ตอนนี้มันไม่ทันแล้วล่ะ ฉันที่กำลังทำกับข้าวอยู่ ผัวของฉันบอกให้เพื่อนของเขาให้แบบนั้นเลย ทั้งๆที่กำลังทำกับข้าว แล้วผัวของฉันก็นั่งคุยอยู่กับเมียของเพื่อนเขาอยู่ข้างนอกหน้าทีวี ฉันตอนนั้นใจเต้นแรงมาก จำใจยอมแบบนั้นให้เพื่อนของผัวไป เมื่อเพื่อนผัวกับฉันได้สักพักแล้ว ผัวฉันก็มาดูฉัน ฉันอายไม่กล้าให้ผัวดูเลย แต่เพื่อนผัวก็พาฉันเข้าไปใกล้ผัวของฉัน ตอนนั้นผัวฉันได้สมใจเขาแล้ว ที่อ้อนฉันได้สำเร็จ สุดท้ายก็เสร็จด้วยดี แล้วเพื่อนผัวก็บอกผัวฉันว่า เขาชอบฉันมาก ฉันสวยตามสเปคเขาทุกอย่าง แล้วเขาบอกอีกว่า ถ้ามีโอกาสแบบนี้อีกเขาจะมาใหม่ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังเรื่องเล่านะคะ กดติดตามไว้ เพื่อคราวหน้าจะไม่พลาดเรื่องใหม่